สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา O.N.S นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่เราต้องมาเล่นที่กาญจนบุรีนะครับขากลับเราทำข้อตกลงกันไว้แล้วว่า เราจะไปที่ ซ่องโสเภณีร้าง ที่ท่าล้อซอยเก้า เรามาดูคนกล้าของเรานะฮะกล้าที่สุดแล้วในวันนี้
คนไหนครับ
นี่เลยครับ
ทำไมครับ
คุณกัสจะเข้าไปตรงจุดนั้นคุณกัสคาดหวังว่าจะเจออะไรบ้างครับ
เฟกครับผมเฟก ไม่กลัวครับผมเสียงอะไรครับ
โอ้โห
เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ
กัสสิบแปดโมง
สร้างครับผม
นี่หลัก
ผมผมรับตามเพลงครับ มันเป็นเพลงแบบนี้ผมก็รำแบบนี้แล้วไงครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันนะให้กัสพูดทิ้งท้ายนิดนึงครับ
สิบแปดโมงนั้นครับผมพรุ่งนี้ อะไรตีสองทีนะ
ทำไมเข้มเข้มนะครับวันนี้
อ๋อผมเปล่าครับผมผมสบายสบายครับผม
สง่าเข้มนะฮะ
สบายสบายครับ
ถึงทางเข้าแล้วครับทางเข้าข้างในห้องโถงนะครับ นะครับอ่าลองเข้ามาเลยครับ แล้วจะผลักทำไมล่ะเฮ้ย โอ้
กินไหม
เพื่อเพื่อ
นิ่งนะมึงนิ่งมากเลยกัน
เฮ้ยบ้ากูดู
บนรถนี่เราโอ้โห
กูดูอยู่กูดูอยู่
ท่าทางจะไม่เหลือแล้ว
อุ้ยกัดไอ้กัดหลบ
หลบเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้กัดหลบ
เต้ยไอ้เหี้ยหลบเหี้ยอะไร
กัดหลบ กัดกัด
ไอ้ไอโยไอ้เต้ยไอ้เล่นอย่าให้กู
กัดจับมืออะไรของมึงเนี่ย
นั่นสิเปล่าพูดเดินด้วยกันที่เดี๋ยวหลง
น่าเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ
ไอ้เต้ย
ครับอ่ะอันนี้อันนี้ลองเข้าไปดูสักห้องหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ผมจะเบี้ยอะไร
ห้องนี้ห้องเป็นห้อง ห้องทรงสตูดิโอนะฮะ
สตูดิโอเลยเหรอ
ครับ
อัดสักเพลงไหมพี่
ไม่มีใครเข้ามากับกูเลยนะครับ ครับก็มีตู้คล้ายๆตู้เสื้อผ้านะฮะ ห้องน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอสกิทำไม ก็สรุปนะฮะก็คือตะกี้เดินเดินครบแล้วนะฮะ ก็
คู่รักแห่งปีครับ
ที่ไม่เจอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เจอที่
ยิ่งมืดยิ่งคุ้น
นะฮะ
จับมือกันอย่างแฟนเลยจับมือกันตั้งแต่เดินเข้ามาครับผม
ซีดเลยหน้าซีดเลย ไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ไม่
อันนี้คือโซนด้านหลัง
ถ่ายอันนี้ถ่ายอยู่แล้ว
แทงน้ำแทงน้ำพี่แทงน้ำ
ผมดูวิธีกัด
แทงน้ำ โอ้เพียบเลยครับพี่
เอออีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งอีกอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
กัดมือก็สะดุ้งไป
อ่ะแล้วคุณจะผ่านประตูเงินประตูทองไปไงล่ะครับเนี่ย
ห้ามเหยียบ
ไอ้เต้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่าวิ่ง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 
ไอ้ไอ้เหี้ยเต้ยเปิดครับ ไอ้สัตว์เต้ย
อย่าวิ่ง
ไม่ฮาไม่ฮา
ไม่มีอะไร
ไม่ฮาครับบอกคำเดียวไม่ฮา
นำไปดิ
กลุ่มนู้นกลุ่มนู้น
นำไปดินำไปดิ
พี่กัสเลือดจะไม่เดินแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 เงียบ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  ก็สรุปแล้วก็เป็นสถานที่ที่ งงนะฮะ
งงมาก
แกปะครับตัวเบอเริ่มเลยครับ
ตุ๊กแกย้ายที่ด้วยฮะตะกี้อยู่ตรงนู้น
ย้ายที่ด้วยเมื่อกี้อยู่นู่น
ดีไม่หล่นใส่หัว
ของปลอมเหรอพี่ลองจับดูดิ
อ่ะโอเคครับ
โอ้ยมันวิ่งได้ด้วยเลยใส่ถ่านเหรอใส่ถ่าน
สายไฟใส่หน้ากูตามเป็นต้อเลย
หิวกันไหม
อยู่ไหมล่ะสักกล่องไหมพี่
นะฮะ
ชิมดูชิมดูพี่ป๊อป
คือเนี่ยฮะตรงเนี้ย
คืออะไรห้องสามสิบแปด
มันเหมือนว่าแบบ
เป็นช่อง
ตรวจตามากเลยครับคือทุกอย่างต้องส่องหมดเลยว่าแบบใคร
ตู้จดหมายอาจจะเป็นตู้จดหมาย
จะเข้ามา
ตู้จดหมายเหรอ
จดหมายเยอะไปไหมนะฮะ
หลายช่องมากเลย
นะฮะ
อะไรอ่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา ตีสามสิบสี่นาทีนะครับเราได้มาตอนที่เลิกการทำงานนะฮะก็ ผมว่ามามันมากันเยอะไป <laughs> แต่ก็ไม่ไม่โดยส่วนตัวผม ถ้าพูดจริงๆเลยนะ ผมไม่กลัวที่นี่
เข้าไปคนเดียวอีกรอบ
อันนี้กลัว ไม่ใช่ไม่กลัวในที่นี้คือไม่ใช่ไม่กลัวเลยแต่ว่าไม่กลัวเพราะว่ามันเยอะไปมันดูแบบไม่นี่
อืม เป็นบรรยากาศ
อ่าไม่ได้บรรยากาศในการบิ้วในการอะไรอย่างเงี้ย ก็ไว้คราวหน้าเลย
คราวหน้าครับผม คุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณจะคิดครับตอนนี้
เฮ้ยนั่นมันเชฟกระทะเหล็ก <laughs> ยังไงนะครับก็ขอลาจบรายการ คราวหน้ายังไงเราจะลองหาที่ใหม่ๆ <coughs> ในการไปแต่พิสูจน์แล้วครับ กัดครับ กัดครับ ขอเชิญนี่ครับสัมภาษณ์นิดนึง
เมื่อกี้ตอนอยู่บนรถเป็นไงบ้างอ่ะ
ทำไมครับ
ตะกี้เป็นไงบ้างครับ
ธรรมดา
โอ้โหเข้าไปอีกรอบป่ะ
มาเดี๋ยวบอมส่องให้ไหมบอมส่องไฟให้
เอ่อ
หน้าเจือนเจือน
ไปกับผมสองคนไหม
เมื่อยขา เส้นตำขาพอเห็นเวที
โอ้โห
ไม่เป็นไปไม่ได้นะ Converse มันของแท้นะฮะจริงๆอ่า
ไม่ใช่มันอยู่ในถุงเท้า
การแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้
อ่าขอเชิญขอเชิญโฟร์แฟตด้วยครับ
โฟร์แฟครับพี่ป๊อกครับ
อ่า นะครับ วันนี้ก็
ยอด
มา featuring กันนะฮะกับ
นี่ฮะเกาะแต่มือผมครับวันนี้
featuring featuring
โฟร์แฟตนะฮะ
จับมือกันเหมือน
มึงอะจับเขา
จับมือเหมือนเป็นคู่รักข้างในพอออกมาทิ้งกันเลย
นะฮะ คือตอนนี้
ไปห่างมากแล้วเริ่มมองไม่เห็น
เป็นพันธมิตรกันนะฮะเป็นวงพันธมิตรกัน
ใช่ รักกันมาก
แต่ตอนนี้นักร้องกูกับมือกลองวงมันรักกันมากเลยนะครับนะฮะ
ทริปหน้าทริปหน้าอย่าลืม
ทริปหน้า
มือสั่นนะ
บ้านมอน
ไม่สั่นครับผม
อ้าวไม่ฟัง
ทริปหน้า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 ไหนฮะ
บ้านมอนบ้านผีมอน
บ้านพีมอนบ้านพีมอน
ที่ไหนที่ไหน
อยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงไหนฮะ
เมืองการฮะแต่แต่
อยู่เมืองกาญครับ
อ่า
มึงยังจะไปกันอีกเหรอ
อันดับสามอันดับสาม
เป็น top เป็น top five ของประเทศ
ก็
top five
เย
top five ประเทศ
ค่าเข้าค่าเข้า
้
top top three top three ของประเทศ
ค่าค่าเข้าคนละสามร้อย
ค่าเข้าคนสามร้อยถุย
มึงย้ายมาฝั่งนี้ทำไมเนี่ย
เอ้า
ที่สำคัญนะฮะ
ได้ครับผม
ที่สำคัญนะฮะ
ทางนู้นมันใกล้ประตู
วันนี้ขาดไม่ได้นะฮะถ้าไม่ได้คุณเต้ย นะครับคุณเต้ยเป็น
สุดยอดครับตากล้องเรา
ตากล้องเป็นไงบ้างฮะ
ทั้งทั้งนำกับทั้งทิ้งท้ายนะครับไม่มีใครอยู่กับกูเลย
นะฮะ
พอแล้วมั้ง
นะฮะ
แหมมึงอะ
อะไรอะไร
อยู่กันสองไอ้
ไปกับกูไหมไหมไหม
ไปอะไอ้เหี้ย
พูดได้คำเดียวว่าน้อยเร่งนะ
โอเค
รถตู้เร่งแล้ว
นะฮะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบเบรกแล้วแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่รอบหน้าครับ สวัสดีครับ